คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การที่จำเลยยื่นอุทธรณ์โดยยื่นคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลตามปวิพมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ซึ่งนำมาใช้บังคับในคดีผู้บริโภคโดยอนุโลมตามพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด ค่าธรรมเนียมศาลตามบทบัญญัติในมาตราดังกล่าวให้รวมถึงเงินวางศาลในการยื่นฟ้องอุทธรณ์ตามที่บัญญัติไว้ในปวิพมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยซึ่งหมายถึงเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แทนโจทก์ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลชั้นต้นซึ่งจะต้องนำมาวางศาลพร้อมอุทธรณ์ตามที่บัญญัติไว้ในปวิพมาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า ดังนี้แม้จำเลยจะเป็นผู้บริโภคได้รับยกเว้นไม่ต้องชำระค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์ตามพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบแปด จำเลยก็มีสิทธิยื่นคำร้องขอยกเว้นเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แทนโจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลของจำเลยและศาลอุทธรณ์ภาคสามมีคำสั่งให้ยกอุทธรณ์จำเลยโดยยังมิได้พิจารณาคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลของจำเลยว่ามีเหตุที่จะอนุญาตให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลหรือไม่เป็นการไม่ชอบเมื่อความปรากฏแก่ศาลฎีกาย่อมมีเหตุสมควรที่ศาลฎีกาจะมีคำสั่งให้เพิกถอนหรือมีคำสั่งในเรื่องนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งได้ตามปวิพมาตรา ยี่สิบเจ็ด ประกอบพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด และเมื่อศาลชั้นต้นได้ไต่สวนพยานในชั้นนี้มาเสร็จสิ้นแล้วศาลฎีกาเห็นสมควรมีคำสั่งเกี่ยวกับคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลไปเสียทีเดียวโดยไม่ต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งก่อนคดีสืบเนื่องมาจากศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยชำระเงิน สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบห้าจุดแปดหก บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีจากต้นเงิน สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าสาม บาทนับถัดจากวันฟ้องฟ้องวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์หากไม่ชำระให้ยึดที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งเก้าศูนย์หกสอง หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง พร้อมสิ่งปลูกสร้างออกขายทอดตลาดนำเงินชำระหนี้แก่โจทก์จนครบถ้วนกับให้จำเลยใช้ค่าหรือชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ หนึ่งหมื่น บาทจำเลยอุทธรณ์พร้อมกับยื่นคำร้องขอยกเว้นค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์และค่าธรรมเนียมใช้แทนโจทก์ศาลชั้นต้นไต่สวนแล้วมีคำสั่งให้ยกคำร้องของจำเลยหากจำเลยประสงค์จะยื่นอุทธรณ์ให้นำเงินค่าธรรมเนียมซึ่งต้องใช้ให้แก่โจทก์ตามคำสั่งศาลชั้นต้นมาวางศาลภายใน สิบห้า วันจำเลยอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคสามแผนกคดีผู้บริโภคมีคำสั่งให้ยกอุทธรณ์คำสั่งของจำเลยเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมให้จำเลยนำเงินค่าธรรมเนียมศาลซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นมาวางต่อศาลชั้นต้นภายใน สามสิบ วันนับแต่วันทราบคำสั่งจำเลยฎีกาโดยศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภคอนุญาตให้ฎีกาศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภควินิจฉัยว่าคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยชำระเงินให้แก่โจทก์กับให้จำเลยใช้ค่าหรือชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ หนึ่งหมื่น บาทจำเลยอุทธรณ์พร้อมกับยื่นคำร้องขอยกเว้นค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์และค่าธรรมเนียมใช้แทนโจทก์ศาลชั้นต้นไต่สวนและมีคำสั่งว่าตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบแปด ประกอบมาตรา ห้าสิบ จำเลยไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์แต่จำเลยต้องนำเงินค่าธรรมเนียมแทนที่ต้องใช้แก่โจทก์ตามคำสั่งศาลชั้นต้นมาวางศาลพร้อมอุทธรณ์การยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด มีได้เฉพาะค่าธรรมเนียมศาลเท่านั้นเงินค่าธรรมเนียมซึ่งต้องใช้แทนให้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นและต้องวางศาลพร้อมอุทธรณ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมศาลดังกล่าวจึงไม่อาจยื่นคำร้องขอให้ยกเว้นได้ดังนั้นเมื่อคดีนี้จำเลยไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์เพราะเป็นคดีผู้บริโภคจึงไม่มีค่าธรรมเนียมศาลชั้นอุทธรณ์ที่จะขอยกเว้นทั้งไม่อาจยื่นคำร้องขอให้ยกเว้นไม่วางเงินค่าธรรมเนียมซึ่งต้องใช้ให้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้จึงให้ยกคำร้องของจำเลยหากจำเลยประสงค์จะยื่นอุทธรณ์ให้นำเงินค่าธรรมเนียมซึ่งต้องใช้ให้แก่โจทก์ตามคำสั่งศาลชั้นต้นมาวางศาลภายใน สิบห้า วันนับแต่วันนี้หากพ้นกำหนดดังกล่าวศาลจะมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของจำเลยจำเลยอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคสามมีคำสั่งว่าตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบแปด ประกอบมาตรา ห้าสิบ จำเลยที่เป็นผู้บริโภคไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์แต่จำเลยต้องนำเงินค่าธรรมเนียมที่ต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นมาวางศาลพร้อมอุทธรณ์การยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด มีได้เฉพาะค่าธรรมเนียมศาลเท่านั้นเงินค่าธรรมเนียมซึ่งต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่ต้องวางศาลพร้อมอุทธรณ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมศาลจึงไม่อาจยื่นคำร้องขอยกเว้นไม่วางเงินซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้เฉพาะกรณีที่ศาลอนุญาตให้ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์แล้วเท่านั้นที่จะได้รับผลให้ไม่ต้องนำเงินค่าธรรมเนียมศาลซึ่งจะต้องใช้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งมาวางศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด ดังนั้นเมื่อคดีนี้จำเลยเป็นผู้บริโภคไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์จึงไม่มีค่าธรรมเนียมศาลที่จำเลยจะขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์และไม่อาจยื่นคำร้องขอยกเว้นไม่วางเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้การที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์และค่าธรรมเนียมที่ศาลจะต้องใช้แทนโจทก์ของจำเลยนั้นชอบแล้วให้ยกอุทธรณ์คำสั่งของจำเลยเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมให้จำเลยนำเงินค่าธรรมเนียมศาลซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นมาวางต่อศาลชั้นต้นภายใน สามสิบ วันนับแต่วันทราบคำสั่งเห็นว่าการที่จำเลยยื่นอุทธรณ์โดยยื่นคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่ง ร้อยห้าสิบหก ซึ่งนำมาใช้บังคับในคดีผู้บริโภคโดยอนุโลมตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด มาด้วยนั้นค่าธรรมเนียมศาลตามบทบัญญัติในมาตราดังกล่าวให้รวมถึงเงินวางศาลในการยื่นฟ้องอุทธรณ์ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยซึ่งเงินวางศาลในการยื่นฟ้องอุทธรณ์คือเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แทนโจทก์ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลชั้นต้นซึ่งจะต้องนำมาวางศาลพร้อมอุทธรณ์ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า ดังนี้แม้จำเลยจะเป็นผู้บริโภคซึ่งได้รับยกเว้นไม่ต้องชำระค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์ตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบแปด จำเลยก็ยังมีสิทธิที่จะยื่นคำร้องขอยกเว้นเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แทนโจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลของจำเลยและศาลอุทธรณ์ภาคสามมีคำสั่งให้ยกอุทธรณ์จำเลยโดยวินิจฉัยในทำนองเดียวกันว่าไม่มีค่าธรรมเนียมศาลที่จำเลยจะขอยกเว้นในชั้นอุทธรณ์และไม่อาจยื่นคำร้องขอยกเว้นไม่วางเงินค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้โดยยังมิได้พิจารณาคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลของจำเลยว่ามีเหตุที่จะอนุญาตให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลหรือไม่จึงเป็นการไม่ชอบเมื่อความปรากฏแก่ศาลฎีกาเช่นนี้ย่อมมีเหตุสมควรที่ศาลฎีกาจะมีคำสั่งให้เพิกถอนหรือมีคำสั่งในเรื่องนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งเสียได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบเจ็ด ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด ทั้งนี้เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมศาลฎีกาเห็นสมควรมีคำสั่งแก้ไขกระบวนพิจารณาที่มิชอบของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาคสามดังกล่าวนั้นเสียและแม้ศาลชั้นต้นมีหน้าที่จะต้องสั่งคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งห้าหก หนึ่ง แต่เมื่อศาลชั้นต้นได้ไต่สวนพยานในชั้นนี้มาเสร็จสิ้นแล้วศาลฎีกาจึงเห็นสมควรมีคำสั่งไปเสียทีเดียวโดยไม่จำต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งก่อนพิเคราะห์พยานหลักฐานที่จำเลยนำสืบในชั้นไต่สวนคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลแล้วน่าเชื่อว่าหากจำเลยไม่ได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลแล้วจะได้รับความเดือดร้อนเกินสมควรและอุทธรณ์ของจำเลยมีเหตุอันสมควรจึงอนุญาตให้จำเลยอุทธรณ์โดยได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นและเมื่อศาลฎีกามีคำสั่งอนุญาตให้จำเลยอุทธรณ์โดยได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นและอุทธรณ์ของจำเลยฉบับลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงเป็นอุทธรณ์ที่ชอบด้วยกฎหมายศาลชั้นต้นจำต้องรับอุทธรณ์ของจำเลยไว้วินิจฉัยแล้วดำเนินการต่อไปที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของจำเลยจึงเป็นการไม่ชอบศาลฎีกาเห็นควรเพิกถอนคำสั่งศาลชั้นต้นดังกล่าวและมีคำสั่งใหม่ให้ถูกต้องพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งศาลชั้นต้นที่ให้ยกคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลของจำเลยในชั้นอุทธรณ์ยกคำสั่งศาลอุทธรณ์ภาคสามที่ให้ยกอุทธรณ์ของจำเลยอนุญาตให้จำเลยอุทธรณ์โดยได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมซึ่งจะต้องใช้แก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นเพิกถอนคำสั่งศาลชั้นต้นที่ไม่รับอุทธรณ์ของจำเลยและให้ศาลชั้นต้นตรวจรับอุทธรณ์ของจำเลยฉบับลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสาม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยสามสิบ และ สองร้อยสามสิบสอง ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด แล้วดำเนินการต่อไปจำเลยเป็นผู้บริโภคได้รับยกเว้นค่าหรือค่าธรรมเนียมทั้งปวงในการดำเนินกระบวนพิจารณาแต่จำเลยชำระค่าใช้จ่ายในการส่งคำคู่ความในชั้นขอยกเว้นค่าธรรมเนียมในศาลชั้นต้น สองร้อยห้าสิบ บาทชั้นขอยกเว้นค่าธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์สามร้อย บาทชั้นอุทธรณ์คำสั่งศาลชั้นต้น สามร้อย บาทและชั้นอุทธรณ์คำสั่งไม่รับฎีกามาด้วย สามร้อยห้าสิบ บาทจึงให้คืนเงินจำนวนดังกล่าวแก่จำเลยค่าหรือค่าธรรมเนียมอื่นทั้งสามศาลนอกจากที่สั่งคืนให้เป็นพับ